ศิวนันท์มีดหมอสวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าได้หยุดไป 2-3 วันเนื่องจากว่าไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ ค่ะเรามารับชมมีดกันเลยค่ะ ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ สวยงามค่ะ ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้ค่ะ สวยงามมาก ค่ะ เป็นมีดเก่าโบราณนะคะ เรามารับชม ใบมีดกันเลยค่ะ ค่ะ เป็นมีดเก่าโบราณโบราณเลยค่ะเหล็กเก่าโบราณนะคะ สวยงามค่ะ ใครที่มองหามีดเก่าโบราณยุคต้นนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นต้น ดูนะคะ สวยงามค่ะ ดูกันใกล้ๆนะคะ เป็นไม้เก่าโบราณโบราณเลยนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะเหล็กหนาด้วยนะคะ เหล็กเก่าโบราณโบราณค่ะ ด้ามเล็กกันแน่นค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นนะคะ เหล็กหนาค่ะ ค่ะ ใคร ที่กำลังมองหาสนใจติดต่อ 0631394897 นะคะ ค่ะ ศิวนันท์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ